สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับ ทางช่องระน้อยลำเพลิน Official นะครับ ถ้ามาเบิงเลขงวดสิมา นี่คือเลขงวดสิมาได้เนี่ย
โอ้ยงวดว่าหันกับบ่ออก
นี่แหละงวดสิมา
มันสิมางวดนี้เตะ
มือแรง
งวดหันมันบ่ถือ
มือแรงห้าน้อยบ่เสีย
ถือเด้อล่ะ
รถรถรถเสีย
กุศล
รถเสียปากแดงปาด
รถประจำตำแหน่ง คันเก่าเดี๋ยวบัดเนี่ย
คันเก่าอยู่บ้านไว้ให้อีพารวยขี่
ใส่ให้ครับ ให้ร้อยให้ร่องครับตรงเนี้ย
เอานี่
เป็นจังใดเป็นจังใดก็
โอ้คันละล้านเนาะรถเนาะ
คันละ ถ้าซื้อใหม่ก็เกือบสองล้านเขาบอกว่า
บ่มีบัตร เฮ็ดจังใดนี่
เอากะเฮ็ดขึ้นรถมึงหนล่ะโอ้ยเนาะ
บ่มีหม้องกดติอ๋อโอ้โอ้โอ้ขูดขูดขูดรถเขาป้าเดี๋ยวลองขี่มันก่อน
เปิดซันรูปพร้อมเสียไปคือ
ตีตีเปิดจังใดนี่เฮ็ดจังใด
เอาขับมาติล่ะ มันแอบซื่อๆนี่ล่ะ
มองปุ่มสตาร์ทอยู่ไส
มันมีปุ่มสตาร์ท
โอ้
รถมันรุ่นสิบสองเออนั่นล่ะ
แม่งเลย
ถ้าปุ่มสตาร์ทกับแปดแสนกว่า
บุ้ยนี่เบิ่งดูเบาะเบิ่งดูบ่ได้โยกคือรถละหน่อยเด้อ
บ่ได้โยกดิสูดเอา
ใส่เฮ็ดจังใดนี่
กะสตาร์ทปกติทั่วไป
เอาไม่ได้เหยียบเบรกใช่ไหม
ก็เหยียบสิคะ
นี่จะตีเบรก
เออ
มันก็แข็งแท้
นี่ ถ้ารถมันดีคือสตาร์ทติดเลยปุ๊บ
ถ้าบ่ดีเด้
แต่ว่าดีคือห่าง
ใส่ฟังกันนะ <laughs> ซันรูปเปิดตรงไงเนี่ย
สรุปเปิดตรงนี้ นี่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 ปุ่มปุ่มทั้งนั่นนะอันน่ะเออเปิดได้สูดขึ้น
นี่บอก
เออ นั่นแหละ
อ๋อ ต้องกดไปอย่างนี้แล้ว
กดทีเดียวก็พอแล้วมันก็ขึ้น
อ๋อกระจกออกไปแล้ว
ฮะ เดี๋ยวอย่าเฝ้า เอาบันนี้กับปิดก็คือปิดตัวเก่า
บอกกระจกเดี๋ยวกระจกมันเป็นกระจกไปตรงๆปิดกระจกยังไง
ฮะ ปิดอันเดิมไง ปิดที่เดิมไง เออ
อ๋อ เออ
เออ
เอาไปใส่กูแน่สู
เอาลองเบิ่งเอาขับเอาลองขับลองเบิ่งเอา
เอาไปใส่รถกูแน่
มันอยู่นี่บ่
เฮ้ยพูดพูดเอาก่อนนะ
พี่ลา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 
ถอยเลย
โอ้มีกระเป๋าใส่ของก็เลยได้กระเป๋าแม่มา
เอาบ่มีกล้องหลังติ
บอ
โอ้บ่ชินเลยบ่มีกล้องหลัง
มันเสียงกับถอยรถมันมีเซ็นเซอร์อยู่
เซ็นเซอร์คือห้องตลอดเวลาแท้แม่
เซ็นเซอร์หญ้าขี่ตูดไปแล้วก็ตูดมา
มันแน่นดีเนาะ
อืม
เออมันแน่นดีมากเลยนะ
ขายเลยยาย
ฮะ
ขายมาดาสอง กูสิพา กูสิพามึงไปซื้อแน่นก็นี่อีก
โอ้ยมันแน่นมาก
สิพามึงไปซื้อ บี เอ็ม
ไม่จริงๆรถแน่นอันนั้นแหละคืออยากได้เลย
หกแสน
อยากได้เลยจริงๆ
กว่า ละอีหลี หกหกแสนกว่า
ไม่ คือเอาจริงๆอ่ะ รถใหญ่อ่ะ คือขี่ไปน้ำถนนเนี่ยถ้าพอดานทำใดทำหนึ่งเขาจะโบกเลย
เขาบ่โบกมันเขาเอิ้นว่ารถ
ไม่โบกคือปล่อยผ่านไปเลย
รถผู้บริหารเนาะ
เออเป็นประมาณแบบ
ฟีลรถผู้บริหาร
ซี อี โอประเด็กปากแดงอะไรเงี้ย
เออ ที่ของงานมานี่เขาบ่ฮู้ว่าผู้ใดเขาว่ารถหัวหน้านี่เลย
เขาว่ารู้ขนาด เออดีดีดีมึงมาแรงกูเจียว ฟ้าเป๊ปซี่มาขูดรถมึง
อืม
เออมัน
มันกว้าง
มันมัน ไม่มันแน่นเลยล่ะคือ
เนี่ยฉันมักฉันมักภายในสีนี่ คือมันดูมันดูแบบสว่าง ไม่ อันนั้นมันเมื่อเช้านี้
บอกนะว่าขาบเลือด
ไม่ไม่ไม่
ว่ามันเขามายิงกันอยู่
บ่มีเลือดบ่มีเลือดบ่มีเลือด
<laughs> บ่มีมันบ่
กูเช็คแล้วบ่มีเลือด
อ๋อบ่มีขาบเลือดโอเคบ่มีขาบเลือดคือผ่าน
เออ อืม
บ่มีได้เพราะว่ามัน มันผูกผูกข้อมันเลือดมันบอก
บ่เขายิงกันเหรอมันกัดเด็นเหรอ
มัน บ่บ่ มันบ่ได้มันบ่ได้ยิงมันผูกข้อใส่เบาะบัดนี้มัน
เขาบีบเขาบีบคอกันซื่อ
เออ บีบมันกระจายใส่เบาะนั่นล่ะ
เออ
เออข้างหลังมันก็กว้างเนาะ
ข้างหลังกว้าง
เป็นไงก่อ โอ้เลย อีอี อีนจีจีนี่มารีวิว ให้กูฟังเสมอเสมอเลย
เขาเป็นไง
โอ้เลย เอาเอาเนี่ย อีจังไปเอานี่เอาเอาออกให้กูเนี่ยจัง บ่นาง บ่แมนบ่แมนผีจะฟังผี อุ้ยมันมีอีกตัวหนึ่งอ่ะ ไป ได้ไหม โอ้ย อย่าทำน้องมันจะโดนน้อง
อืมอันนี้กระถอยไหมบ่พี่ละ
หนักบ่วะเนี่ย แอบหนักใช่ไหม เดี๋ยวค่อยเอาให้น้องมันค่อย เพิ่มค่าใช้จ่าย ไม่อันนี้เอาไว้แบบ ไว้นอนเล่นนอนอะไรอะไรอย่างเงี้ย นำหาเต็นก่อนจักอยู่ใส่ผู้เต็นก็ได้ นำหาหมุงนางก่อนเมื่อแรงพี่กัดอยู่เอ่อ บ้านอะไรนะ บ้านกุดลาดเหรอ แม่นบ่จัง วัดบ้านกุดลาด เอานี่เด้มาหอดพอดีนี่ <laughs> เอาเองสิเอานี่ล่ะนี่ล่ะผู้ใดเข้ามาอยากนอนก็นี่เด้อ นอนก็ได้ เดี๋ยวไปเอามาอีกอันหนึงก่อน คืนนี้เริ่มแสดงคือสองทุ่มนะครับสองทุ่มครึ่งฮอดสอดแจ้งหรือเปล่า สอดแจ้งใช่ไหม
ใช่ มดเต็มเลยนั่งไม่ได้อ่ะ
ไหนนั่งไหน
ป่วยมดเต็มเลย มันกัดหนูแล้ว
มดก็เอาแป้งมาโรย
มันเป็นป่วยใหญ่เลย
หวยมดแดงพะนะ
จะต้องทำยังไง
เสียนั่งใส่เสีย ฮะ
ก็สิเต้นขนตัวทางเก่า
อ๋อ เสียนั่งเต้นขน
นี่นางบัลลังก์
<laughs>
เสด็จองค์พี
เสด็จองค์พี่
บัลลังก์นี่พี่น้องนี่บัลลังก์เบิ่งดีๆเด้อพี่น้องบัลลังก์นี่
<laughs> มึงอย่าย่ำหลาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
พระเอก กิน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 หมูกระทะด้วยกัน
สวัสดีครับ โอ้ยังไม่ได้สักคลิปเลยวันนี้
สวัสดีครับ
อ่านว่าอะไรจักคลิปเนี่ยคือผ่านไปแล้วสาม
บ่ได้จะคลิปคือหา
รถใหม่สวยมาก
มีสี่
ใช่ไหมครับ
ไหนรถใหม่ไหน
เห็นและบ่
เห็นตั้งแต่ไปเอานู่น
จอดอยู่หันเด้
ผมผมจอดรถสีขาวอยู่หันขี่ขาขี่ไก่เข้ามาอยู่
มีไส้ไหมนี่หลังจอยจอยมึงเนี่ย มีใส่อยู่บ่
ครึ่งหนึ่งผมเลยผมผมเกือบร้อยกิโลเลย
ถึงห้าสิบไหมเนี่ย
เครื่องสำอาง
ละห้าสิบเจ็ด
เบากว่าอีก อันนี้หกสิบ
เหรอน้ำหนักห้าสิบเจ็ด
เออมันเป็นดารามันก็ต้อง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ้วนไม่ได้
อ้วนไม่ได้ใช่ไหม
อ้วนไม่ได้
เดี๋ยวแม่ยกให้
จะตัวใหญ่แบบนี้ไม่ได้ แบบนี้
แบบไหน
แบบนั้นก็ไม่ได้
คุณแม่เงยหน้าเลยมาหัน
ใส่ชุดไม่ได้บอแม่เราตัวใหญ่ได้ เพราะว่าเราพก เอ่อ ได้กับเข็มมาตลอด คือยะ
สามารถ
ถ้าถ้าถ้าใหญ่ขึ้นก็คือยาออกยาออก คือยาออกเรื่อยๆ
ก็ต้องก็ต้องตามสถานการณ์
เออ เดือนหนึงนี่ยาออกจักเทื่อประมาณสามสี่เทื่อ <laughs> เดือนละสามเทื่อไม่ยังของผู้ใดอีกไหนของผู้ใด
โอ้ของอีเฒ่าการใช้
โอ้
สั่งมาแต่อันผลบ่ทันได้เฮ็ด
ตี
โอ้ยของไม่ตาย
เออ
ใส่ปอแซก
เป็นโอ้
แม่นหยัง
บ่อยากถามดอก
ถามได้ข่อยเว้าข่อยบอกได้นี่ก็ได้ว่าเป็นอิหยัง
บ่บ่ถามล่ะ
ไม่จริงๆแล้วมันคือมันข่อยเจ้ารู้ข่อยเว้ากับเจ้าเวลาเจ้าถามเจ้าบ่ข่อยก็แค่ว่าเขาทำงานแต่จริงๆอ่ะ
อืม
ทำไม
มันจบนานแล้ว
อืม
ทำไม
ตั้งแต่วันปิดวงนั่นแหละตั้งแต่พูดล่ะสองเดือนสามเดือนเหรอ
ถ้าพ่อคอยว่าคอย ถ้าพ่ออ่านไปเมืองเลยเหรอเอ้านู่นนี่นั่นเนาะเพิ่นก็เออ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 ประมาณนั้น
เออ เจ้าก็ถามข่อยข่อยก็แค่บอกว่า
อีหลีเนี่ย
เอา
เป็นไปไม่ได้
มันเป็นไปแล้ว
ไปแล้วอ่ะ
มันเป็นไปแล้ว
โอ้ยเป็นเจ้าจะรู้จักหลายเขารหัสของเด็กๆ
ไม่มีพบก็มีจากนั่นแหละ
แมนแมน
คิดคิดคิดจะคบก็ต้องรู้ว่าวันจากมันก็ต้องมีบ้าง
มากินอันนี้ด้วยกันชุดใหญ่เลย
บ้านแม่
แม่นยังล่ะ
เออ
ชาบู
อยากกินอยากกินอยากกิน
รอไฟเนี่ยรอไฟเนี่ย
หาอีฟิวกันอยากรู้ว่ามันสิเก็บเปให้เราได้บ่เอาเอาขึ้นรถบัสได้ไหมมันมันอันใหญ่อยู่
สายเพิ่นเสียสายปลั๊กถ้าถ้าถ้าแม่น
นี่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 
ถ้าไฟมา
นี่
มันมันมันยาก
ตักไปเสียบในก็ได้
เออมันยาวอยู่ได้ยี่สิบกว่าเมตรมันถ้าถ้าตัวนี้บ่ไหวได้มันจะใหม่
สาม สาม
เสียบจากตัวใหญ่เลย
ปักไปเสียบ
เนาะจากตัวใหญ่ต้องจากตัวใหญ่
ปักใหญ่เพิ่นไปเสียบรถ
เดิน
ถ้าอยากได้ปลั๊กแบบนี้เหรอ
ซื้อในเพจครับ
ใช่ไหมครับ
สั่งซื้อเอา
อันนี้มันกี่เมตร
ยี่สิบห้าเมตร มันห้าร้อยกว่าบาทห้าร้อยกว่าบาท
ซื้อต่อเพิ่นได้เพิ่นขายหมื่นหนึ่ง
โอ้ย
เดินไปเดินไปเดินไฟไป
เดี๋ยวเราสิสั่งก่อน
ครับมันปลอดภัยดีมันปลอดภัย
แบบนี้มันดีกว่า
ไม่ให้เขาทำให้ก็ได้
เพราะว่า
ให้เขาทำให้ก็ได้
ไม่คือสั่งเลยคือสั่งให้เขา
อ่า
สั่งมาเลยแล้วก็
แต่ว่า
เวลาเขาต่อไฟเขาจะ
แล้วแต่ว่าต้องแบบว่า
ปั่นเครื่องแล้ว
ให้เขาใส่ฟิวส์ให้ด้วยนะ ถ้าถ้าใช้เครื่องไฟฟ้าเยอะๆใช้พวกไดร์พวกอะไรต้อง
เตรียมตัวมากินน้ำแม่ห้ามเฮา
ให้เขาใส่ฟิวส์ให้ด้วย
สั่งได้
เพราะว่าเวลาเราไปต่อนำเพิ่นเราก็เกรงใจเนาะย้านปลั๊กเขาเจ้าขาดแหมบ่แม่นอิหยัง
แมนแมนมันจะใหม่ครับ
เราต้องเราอยากต่อไปจากเครื่องปั่นเลยจั่งซี้นะความหมายหรือก็เมนหลักมันอยู่เนี่ย
ไฟมาแล้วนะสาม
ก็ต้องดึงสายที่ขั้นขั้นขั้นที่ไปสาม
แมนข้าวเหนียวเขาว่างได้
ไปไปเอาอันนั้นอีกก่อนไปเอาของอยู่รถอีกก่อนทันได้เบิดนี่ล่ะครับบรรยากาศหลังเวทีก็สิประมาณนี้ยามมื้อแลงพี่น้องมาหามาพ้อกันอยู่บ้านบ้านหยังก่อลืมอีกแล้วบ้านกุดลาดอำเภอเมืองอุบลนะครับมื้อแลงเอาพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับ